เออเอาอันนี้ ระวังจะลื่นซ้ายลื่นขวานะมัดมัดมัดลังลื่นกันลื่นซ้ายขวาด้วย เอาเชือกไม่หาเชือกฟางก็ได้เชือกอะไรมาเอามามัดหน้าต่อกันก็ มัดกันลื่นซ้ายขวานี่กับต้นไม้มีที่เขาปักนี่ไว้ มัดเลย เนี่ยลังเนี่ยใส่นี่ลังเหล็กตัวนู้นใส่นู่น ได้เอามันที่ เนี่ยมัดลังเหล็กนี่ใส่กับกิ่งนี้ไว้กันลื่นซ้ายขวา แล้วก็เอาหางเชือกนี่
สี่ตัวจ้ะ
จะเอามาจะเอาไหม
เราไปไหนจะไปด้วยตลอด ตั้งแต่เล็กแล้วเลี้ยงตั้งแต่เล็กแล้วติ
โอเค
พอไม่มีใครอยู่บ้านปล่อยให้อยู่บ้านหมดเลยข้าวของ
ได้
หรือตายหมดเลย
ไม่ล้ม
ต้องไปไหนก็เลยจะต้องเอาไปด้วย
เอาไปให้หมูสักตัว
โอเค
นี่ก็ปกติก็ไม่ได้ไปกับเขาหรอกแต่วันนี้อยากจะมาด้วยก็เลยเลยมา เลยมาด้วย
เผื่อเจอคนมือบอล
เออล้างไว้ด้วยครับเนี่ยหน้าซ้ายขวาเนี่ย
ระวังปีก
ครับผมผมมัดปีกมัดปีกครับมัดปีกเลยได้
อะไรไม่ว่าเดี๋ยวบิน
ล็อกปีกไว้เลย
การการโยกอย่างนี้
ก็นั่นแหละเวลาลมมันพัดไม่ใช่เราเวลาเวลาลมมันแรงนะที่นี่
ระวังหมา
ไปไม่ไปด้วยกันไม่ได้
อีดำมันกัดนะอีดำ
ไปไปเอาเอา
ไปด้วยกันไม่ได้เราดูดูนั่นน่ะ ล้างกันอยู่
เรามี
ไปเร็วเอาน้องรถไปเร็ว
เดี๋ยวเหล็กออกเลย